การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม สหวิทยาเขตพัดวิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ 44 หมู่ 8 ถนนเมยวดี หนองพอก ตำบลเมยวดี อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 479 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 373 คน รวมทั้งสิ้น 825 คน บุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูจำนวน 44 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 5 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 3 คน รวมทั้งสิ้น 57 คน ผู้อำนวยการนายชวลิต ชัยหนิต รองผู้อำนวยการนางราตรีโพสุวรรณ และนายจตุรพัฒน์ประทุม ตอนที่ 2 การติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ตามภารกิจหลัก 4 ด้าน 2.1 ด้านการบริหารงานวิชาการ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 เพื่อจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และสนองต่อความต้องการของผู้เรียน โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการการบริหารหลักสูตรในการขับเคลื่อนงาน เพื่อให้การปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ งานวัดผลและประเมินผล ครอบคลุมทุกด้านตามการประเมินการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ การอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม ได้นำโปรแกรม To School มาใช้ในการวัดผลและประเมินผล เช่น การเช็คชื่อออนไลน์ และการทำเอกสารปพ5ในรูปแบบ Excel มีการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ปีการศึกษา 2566 และนำข้อมูลไปใช้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน การจัดการเรียนรู้และการใช้แหล่งเรียนรู้ ครูผู้สอนได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งมีการจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน สะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามนโยบายสพม.101 เรียนดีมีความสุข โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม ให้ความสำคัญในการจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านการนิเทศภายใน เพื่อการพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพ คุณภาพการเรียนการสอน โดยมีการจัดทำกิจกรรมนิเทศภายใน ทุกปีการศึกษา มีการกำหนดกรอบแนวทางนิเทศไว้อย่างชัดเจน และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานนิเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ กำกับติดตาม แนะนำส่งเสริม ให้กิจกรรมการเรียนการสอน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายของการศึกษา ในด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ได้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เพื่อพัฒนานักเรียนทุกคนอย่างเต็มศักยภาพ และมีการจัดทำรายงานประเมินตนเอง Self Assessment Report เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อหลักฐานในการรับรองการตรวจสอบและประเมินคุณภาพจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก 2.2 ด้านงานบริหารงบประมาณ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีความสอดคล้องกับภารกิจสถานศึกษา นโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการจัดทำรายงานผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 ด้านการเงินการบัญชี มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และบัญชีแยกประเภทที่เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำเงินคงเหลือประจำวัน และรายงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกเดือน ด้านงานพัสดุได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด มีการจัดซื้อหนังสือเรียนเพื่อแจกให้นักเรียนครบทุกคน ทุกระดับชั้น และจ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียน พร้อมอุปกรณ์การเรียนครบทุกคน ทุกระดับชั้น 2.3 ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม ได้จัดทำแผนอัตรากำลังตามความต้องการวิชาเอกของสถานศึกษา เพื่อตอบสนองภารกิจของโรงเรียน เพื่อดำเนินการบริหารงานบุคคล ให้เกิดความคล่องตัวของโรงเรียน ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับงานบริหารงานบุคคลที่เป็นปัจจุบัน เช่น ข้อมูลการอบรม การพัฒนา การลา การไปราชการ ผลงานดีเด่น รางวัลที่ได้รับ การได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เพื่อให้หน่วยงานสามารถทำภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามความมุ่งหมาย โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการจัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพครูในวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เรื่องการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการเรียนรู้ โรงเรียนได้ส่งเสริมยกย่อง เชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ วันคล้ายวันเกิด มุทิตาจิต การย้าย เลื่อนวิทยฐานะที่สูงขึ้น ครูผู้สอนทุกคนจัดทำข้อตกลงพัฒนางานหรือ PA กับผู้อำนวยการโรงเรียนทุกคนในการบริหารสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรม MKD Model ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนางานด้านบริหารงานบุคคล จุดเด่น ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ ความสามารถตรงตามวิชาเอกที่สอน จุดที่ควรพัฒนา ส่งเสริมให้บุคลากรมีวิทยาฐานะสูงขึ้น ปัญหาและอุปสรรค ขาดงบประมาณในการจ้างครูต่างชาติและครูอัตราจ้าง 2.4 ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีการจัดระบบห้องเรียนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีนักเรียนทำเวรความสะอาดที่รับผิดชอบประจำวัน มีการปรับปรุงห้องสมุดที่ทันสมัยให้เป็นห้องสืบค้นดิจิทัล มีการจัดบริเวณโรงเรียนเป็นสัดส่วนและมีความปลอดภัย มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าเป็นประจำตามอาคารเรียนต่างๆ มีจุดน้ำดื่มสำหรับนักเรียนที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ได้มีการจัดทำตารางในการทำความสะอาดห้องน้ำของนักเรียน และปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ตลอด ด้านความปลอดภัย โรงเรียนติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกจุดที่มีความสำคัญสำหรับบุคลากรในโรงเรียน มีการแบ่งเวรประจำวันสำหรับครูเพื่อดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร รณรงค์เรื่องความปลอดภัยจากไวรัสโควิด โดยมีการทำจุดล้างมือตามจุดต่างๆในโรงเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีโครงการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำทุกปี และการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพิ่มเติมในกรณีที่นักเรียนมีปัญหา เพื่อจะได้รับทราบปัญหาและหาทางช่วยเหลือ หรือให้คำปรึกษาได้ทันท่วงที ด้านบริหารจัดการ มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเป็นประจำทุกปี เพื่อจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกครั้งที่มีกิจกรรมสำคัญ โรงเรียนได้จัดระบบอินเทอร์เน็ตให้เพียงพอในสถานศึกษา เพื่อสนองโรงเรียน 46 ICT มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่หลากหลาย เช่น ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ในโรงเรียน ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย และเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนในกิจกรรมต่างๆ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาด้านการบริหารงานทั่วไป จุดเด่น โรงเรียนมีพื้นที่บริเวณโรงเรียนที่มีขนาดเหมาะสม สามารถวางแผนจัดการพื้นที่ได้อย่างดี การวางผังสถานที่อาคารได้อย่างเหมาะสมสวยงาม จุดที่ควรพัฒนา อาคารสถานที่การใช้งานมานานทำให้เกิดความชำรุดทรุดโทรม ปัญหาและอุปสรรค งบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมมีจำนวนจำกัด ตอนที่ 3 การดำเนินนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด เรียนดีมีความสุข 3.1 คุณลักษณะที่โรงเรียนต้องการปลูกฝังให้กับนักเรียน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข คุณลักษณะได้แก่ ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning Skills จากนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 1 นักเรียน 1 แท็บเล็ต ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต คือ การมีความสามารถในการปรับตัวและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง ในการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน การมีทักษะช่วยให้นักเรียนสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในยุคปัจจุบัน อนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกช่วงของชีวิต 3.2 แนวทางวิธีการดำเนินงานที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะตามนโยบายเรียนดีมีความสุขได้แก่ โรงเรียนเมยวดีพิทยาคมมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตตามนโยบายเรียนดีมีความสุข สามารถดำเนินการได้ผ่านทางและวิธีการต่างๆ ดังนี้ 1. การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง Student Centered Learning กระตุ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ผ่านการตั้งคำถามอภิปราย การทำโครงงานร่วมกัน ส่งเสริมให้นักเรียนค้นคว้าหาข้อมูลเอง และนำเสนอผลการเรียนรู้ 2. การเรียนรู้แบบบูรณาการ Integrated Learning สร้างบทเรียนที่เชื่อมโยงเนื้อหาหลายวิชาเข้าด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนเห็นความสัมพันธ์และการประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตจริง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้ทักษะหลายด้านพร้อมกัน เช่น กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม โครงการเกษตรอัจฉริยะ 3. กิจกรรมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ Educational Technology การจัดเครื่องมือและแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ฝึกการใช้เทคโนโลยีเพื่อการค้นคว้าสืบค้นข้อมูลในการสื่อสาร 4. การพัฒนาทักษะชีวิต Life Skills Development สอนทักษะการแก้ปัญหา การตัดสินใจ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น จัดกิจกรรมที่ฝึกการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดเชิงสร้างสรรค์ 5. การสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่สนุกสนาน Engaging Learning Environment จัดห้องเรียนและกิจกรรมที่น่าสนใจ กระตุ้นความสนใจของนักเรียน สร้างบรรยากาศเรียนรู้รู้สึกปลอดภัย มีความสุขในการเรียน 3.3 วิธีการประเมินพฤติกรรมนักเรียน ที่สะท้อนถึงคุณลักษณะตามนโยบายเรียนดีมีความสุข โรงเรียนเมยวดีพิทยาคมมีการประเมินพฤติกรรมนักเรียน ที่สะท้อนถึงคุณลักษณะตามนโยบายเรียนดีมีความสุข สามารถดำเนินการได้ผ่านทางวิธีการต่างๆ ดังนี้ 1. การสังเกตพฤติกรรมในห้องเรียนและกิจกรรมต่างๆ Observation ครูใช้วิธีการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ในระหว่างการเรียนการสอน การทำงานกลุ่ม กิจกรรมนอกห้องเรียน โดยใช้แบบฟอร์มการสังเกต เพื่อบันทึกพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น การตั้งคำถาม การแสวงหาความรู้เพิ่มเติม และการร่วมมือกับเพื่อนๆ 2. การประเมินจากงานที่นักเรียนส่ง Assessment of Student Work ตรวจสอบคุณภาพของงานที่นักเรียนส่ง เช่น รายงาน โครงงานการนำเสนอผลงาน การบ้าน เพื่อดูการนำความรู้และทักษะต่างๆ มาใช้ให้คะแนน และข้อเสนอแนะที่ช่วยให้นักเรียนพัฒนาและปรับปรุงตนเอง 3. การประเมินแบบสะท้อนความคิด Reflective Assessment ให้นักเรียนเขียนบันทึกการเรียนรู้หรือรายงาน ประสบการณ์การเรียนรู้ เช่น บันทึกประจำวัน การเขียนสะท้อนความคิด การประเมินการสะท้อนความคิดของนักเรียน เพื่อดูว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไร และมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไร 4. การสัมภาษณ์และการพูดคุย Interviews and Discussions ครูสัมภาษณ์นักเรียนเป็นรายบุคคล หรือเป็นกลุ่ม เพื่อสอบถามเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนรู้ ความยากลำบากที่เจอและวิธีการที่พวกเขาแก้ปัญหา ใช้การพูดคุยที่เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดและประสบการณ์อย่างเต็มที่ 5. การใช้แบบสำรวจและแบบสอบถาม Surveys and Questionnaires สร้างแบบสำรวจหรือแบบสอบถามเพื่อประเมินความพึงพอใจในการเรียนรู้ การรับรู้เกี่ยวกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต และความสุขในการเรียน ใช้ข้อมูลแบบสำรวจเพื่อวิเคราะห์และปรับปรุงการเรียนการสอนในกิจกรรมต่างๆ ตอนที่ 4 ข้อมูลในการรับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำ โรงเรียนต้นแบบ และโรงเรียนนำร่องของสถานศึกษา ปีพุทธศักราช 2547 โรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 สถานศึกษาแบบอย่างสถานศึกษาพอเพียง 2552 ปีพุทธศักราช 2553 สมาชิกในกลุ่มโรงเรียนผู้นำ 46 ICT โรงเรียนในฝันและเครือข่าย วันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2562 ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานและความภาคภูมิใจของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ด้านสถานศึกษา ด้านครู ด้านผู้เรียน